สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องนายธนวิพุทธ Amazing Thailand ครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาดูการทำงานภาคการเกษตรในอิสราเอลของสวนดอกไม้ไม้ประดับนะครับ ที่ผมได้ทำงานอยู่นะครับ นี่ก็จะ ก็จะพามาดูครับรีวิวการ ปลูก ไม้ประดับนะครับผม แล้วก็ในสวนเรามีไม้ประดับชนิดไหนบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาทำงาน ในการเปลี่ยนกระถางต้นไม้นะครับผม ตอนนี้ก็ให้ดูก่อนนะครับว่า ไม้ประดับของเรามี ไม้อะไรบ้างนะครับ สวยงามครับผม นี่ก็จะเป็นกระถางเบอร์เก้านะครับ ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ต้นไม้ก็ติดแล้วนะครับ ก็รอที่จะไปจำหน่ายนะครับผม นี่ครับ เราก็เลือกเอาส่วนที่สวยๆนะครับ ต้นไม้ในสวน ไม้ประดับแห่งนี้นะครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ หลายชนิดหลายอย่างนี่ก็เอามาใส่กระถางเบอร์ ยี่สิบห้า นะครับผม เอาจากกระถางเบอร์เจ็ดนะครับ มาเปลี่ยนใส่กระถางเบอร์ยี่สิบห้านะครับ โดยใส่ให้ ให้เต็มกระถางใหญ่เลยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ นี่ก็อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ต้องเอามา เอามาเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่นะครับผม จะมีอยู่นี่ครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งชนิดครับ สวยงามครับ จะมีสามชนิดนะครับ วันนี้ต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ เพราะว่าต้นใหญ่แล้วนะครับ ไม่สามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับ เราต้องเอามาใส่กระถางใหญ่ครับ ก่อนอื่นก็จะพามาดูก่อนนะครับว่า ไม้ประดับตัวนี้ครับ คือเป็นไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งนายจ้างบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ขี่เครื่องบินมาเลยนะครับ ก็จะมีต้นตายบ้างต้นติดบ้างนะครับ เพราะว่าเขาสั่งมาแล้วบางทีกว่าจะมาถึงเราก็เป็นอาทิตย์นะครับ จนขึ้นเชื้อราแล้วนะครับ นี่ก็สวยนะครับ กลีบ ใบเป็นสีเขียวออก ออกสีเทานะครับ แต่ว่าขอบเป็นสีแดงนะครับ เมื่อโดนแสงหรือโดนแดดนะก็จะสวยงามนะครับผม ชนิดนี้นะครับ อีกหนึ่งอันก็คือนี่ครับ เหมือนดอกบัวเลยนะครับ ปลายจะแดงนะครับ กลีบจะเขียวนะครับผม ลองดูครับ นี่ก็สวยงามครับ พี่น้องครับ เคยเห็นไหมครับนี่ สวยนะครับ เมื่อเราไปจัดใส่กระถางที่ สวยงาม ก็จะออกมาดีนะครับผม นี่ครับ แต่นี่ก็ ไม่เห็นโตเลยนะครับ ตามที่ผมทำมานะครับ นี่ก็สวยครับ เหมือนดอกบัวเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวการ ดูไม้ประดับนะครับ ครับ เหมือน ต้นนี้ก็สวยงามนะครับ แต่ว่าจะกรอบหน่อยนะครับ เรา จะมือไปโดนใบนิดนึงนี่ก็ร่วงเลยนะครับ ต้องระวังนะครับผม เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ เพราะว่าเฒ่าแก่ไม่เคยบอกชื่อต้นไม้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะถามยังไงนะครับ แต่เขาก็มีชื่ออยู่ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะถามเฒ่าแก่แบบไหนนะครับ ก็เลยไม่รู้ชื่อนะครับ มีแต่ทำไปอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ก็สวยนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ กับวิดีโอนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะพามา รีวิวไม้ประดับที่อยู่ในสวนนะครับ ก็จะมีหลายชนิดนะครับผม มีหลายชนิดหลาย สายพันธุ์ครับ ทั้งแบบที่เป็นกระบองเพชร ทั้งแบบที่เป็น ไม้ประดับแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีก ตัวหนึ่งเหมือนเขากวางครับผม ดูดีๆก็ สวยงามครับ เอาไปใส่กระถางเนาะ ตกแต่งให้ดีๆนะครับ ไปวางไว้ตรง ห้องรับแขกตรง ที่กินข้าวอย่างนี้นะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ ก็จะดูแล้วก็จะมีความเพลิดเพลินนะครับ ความสวยงามครับ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ครับ ใบเขียว เขียวข้างบน ข้างล่างแดงครับผม แต่ ปักชำติดยากมากเลยนะครับ เพราะว่าต้นเขาจะเป็นมีน้ำเยอะ ถ้า แดดร้อนหน่อยก็เปื่อยนะครับ ยุ่ยเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ